เจอเขาเวลาเขาพูดครูครูก็อดไม่ได้ที่จะมีน้ำตาเพราะว่า มันไม่รู้เขาเป็นยังไง จนเขาดังมากนี่ล่าสุดก็คือที่เขาดังมากๆตอน
หลายร้อยล้านวิวเลยอะค่ะ
ที่ที่เป็นแชมป์ของ YouTube เนี่ยฮะ
อ่ะใช่ใช่ยอดวิวเยอะสุด
ครับ
เข้าไปหาแล้วเขาก็ เขาพอพอเจอหน้าครูเขาเขาจะนั่งลง <laughs> นั่งลงแล้วก็ก็เดินเข่ามาหา
โอ
เขาจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกจนจนวันนี้
้ ไม่ครูบอกว่าครูเจอเขาทุกครั้งครูจะอดร้องไห้ไม่ได้เนื่องจากอะไรครับ
คำพูดของเขา
อ๋อ
นี่เดี๋ยวก็จะไปแล้ว
เออจริงเหรอทำไมอะ
คือมันเตือนตันว่าเอ้ยคนคนนี้นะเรา
โอ้
ถ้าวันนั้นถ้าเราไม่ฮึดสู้เนี่ยน้องจะไม่มีสิทธิ์เป็นอย่างนี้เลย
ย
เพราะว่ามนแคนในแต่ก่อนเขาจะอยู่กับพี่วิทูลวงไกลซึ่งเป็นสสยโสธร
ค่ะ
ครับ
ไปไปนำตัวเข้ามาจากบ้านเกิดเลย แล้วก็พอพี่วิทูลมาเป็นสสนี่ท่านงานเยอะ ท่านก็มาฝากกับครู
ครับ
ว่าให้ดูแลน้องหน่อย ซึ่งตอนนั้นมนแคนก็ไปเป็นทหารเกณฑ์และต่อมาก็เรียนต่อเป็นนายสิบ
ค่ะ
ครับ
ได้ยศนายสิบแล้วก็ พอครูพาพอครูมาอยู่แกรมมี่ครูก็บอกว่าเดี๋ยวครูจะพามาอยู่แกรมมี่ด้วยกันกับครูนะ
ค่ะ
ก็นั่นน้องมาที่ตึกซีนิกก่อนก่อนที่จะมาเป็นตึกนี้
ค่ะ
ครับ
เขาก็แต่งชุดนายสิบใหม่ๆเขานั่นแหละ
ครับ
นั่งรอครูมาถึงนี่สิบโมงเช้าครูว่ารอครูนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูขึ้นไปคุยกับผู้ใหญ่ได้
ค่ะ
ครับ
ผลยังไงเดี๋ยวครูครูจะลงมารับ
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าวันนั้นพอไปถึงผู้ใหญ่ก็ไม่ได้คุยเรื่องมนแคนเขาก็ประชุมงานครูแบบยาวไปจนถึงเกือบสี่โมงเย็น
ฮะ โอ้โห
ครูลงมามนแคนก็ยังนั่งอยู่ท่าเดิมอยู่
โอ
โอ้้
นั่งอยู่ท่าเดิมแล้วครูครูหารือผู้ใหญ่แล้วเขาก็บอกว่า ถ้ารับราชการไปด้วยทำงานเพลงไปด้วยบางทีมันไม่สะดวก
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ขอเว้นไปก่อนดีกว่า
อ๋อ
ทีนี้ครูก็เลย
รอนานแล้วก็ผิดหวังด้วยอ่ะ
ใช่ครับ ทีนี้หลังจากนั้นน้องก็ไปเป็นทหารแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันบ้างติดต่อกันบ้างนี่หายไปประมาณเกือบสี่ปี
อู้
เกือบสี่ปี อ พอทักไปอีกมนแคนเป็นไงบ้าง มีเด็กอยู่ค่ายไหนหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า
ถามเขาเขาบอกยังรอครูเหมือนเดิม
อุ้ย
ครูก็เลยตัดสินใจว่าทำเองดีกว่า
อ่า
ไปรวบรวมเพลงที่ตัวเองเคยมีแล้วก็แต่งขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้อาจารย์สวัสดิ์สารคามทำดนตรีให้บ่าวข้าวเหนียวผู้จัดการต่ายนี่เป็นผู้ดูแล
ครับ
ค่ะ
ครูจะจะบอกตัวเองแล้วก็บอกน้องๆที่ที่ร่วมทำงานในในฝั่งเบื้องหลังเสมอนะครับว่า บางทีเราเราเป็นคนเบื้องหลังเราอาจจะได้อยู่ในจุดที่อาจจะเรียกว่าสำเร็จ แล้วก็มีทางเลือกเยอะแยะ แต่กับศิลปินที่มาหาเราแต่ละคนเนี่ย ถ้าเราทำเขาไม่สำเร็จเนี่ย เขาจะเป็นแค่ครั้งหนึ่งของเรานะแต่แต่มันจะเป็นครั้งเดียวของเขา
โอ
เพราะเราเต็มที่ที่สุดได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะเวลาเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จเนี่ย
้ย
มันมันพูดไม่ถูกดีใจ
ตื้นตันใจครูมีอะไรอยากจะบอกกับพี่มนต์แคนไหมคะ
ครับ ถึงวันนี้ก็อยากให้มนแคน รักษาเนื้อรักษาตัวนะอยากให้มีความสุขกับชีวิตและก็รักษาสุขภาพและก็ ให้รักแฟนเพลง เพราะคนที่มีบุญคุณต่อเราที่สุดก็คือแฟนเพลง ให้ซื่อสัตย์ต่อเขามากที่สุดครับ
จริงๆ จริงๆการที่ได้ได้ได้มีโอกาสได้เดินตามคุณครูในวันนั้นนะ
ครับ อืม
ถือว่าเป็นความโชคดีมาก
ครับ
ในการที่รอท่านท่านบอกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอครูแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูขึ้นไป
อืม
ไปเราก็รู้อยู่ว่าท่านไปประชุม
ครับ
นะครับ ก็ เราบอกรอเราต้องรอสิ
อา
แล้วก็ความหวังที่เราจะจะได้มีโอกาสได้มาได้มาเป็นศิษย์ครูแล้วก็ได้ได้ผลงานที่คุณครูมอบให้ได้เป็นศิลปินที่คุณครูปั้น
ครับ อืม
นี่คือความหวังสุดท้าย
อา
เราข้ามช็อตที่ไปอยู่อีก
อา
ช็อตที่สองนะอันนี้นี่คือช็อตที่สามของชีวิตผมในการที่มาเป็นศิลปิน
ๆครับ
คือผมยอมหมดแล้วที่ผ่านมาคือยอมมาแล้วไม่ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ดีไม่เก่งนะ
อืม
แต่ว่าคงวาสนาผมไม่ถึงท่าน
ครับ
ผมยอมรับว่า ไม่เอาอีกแล้ว
อืม
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแต่ถ้า คุณครูไม่รับคุณครูไม่ทำให้
ครับ
ผมก็ไม่ทำ
อืม
ผมก็จะเดินทาง ทาง ราชการผมต่อไป
อา
นะครับ อันหนึ่งในใจเราก็เกรงใจครู
อืม
เรามาทำให้ครูลำบากใจไหมว่า ท่านจะลำบากใจไหม
อืม
เอาเรามาเสนอนี่เราก็ ไม่รู้ ไม่รู้ผู้ใหญ่ทางทางแกรมมี่เขา เขาจะรับหรือเปล่าถ้าเขาไม่รับนี่ครูต้องลำบากใจแน่เลยเสียเวลาครูด้วย
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แต่ว่าในใจเราก็ลองดู
อืม
ลองดู ก็
โอเค
ฝากความหวังไว้ที่ท่าน
อืม
คือครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าท่านปฏิเสธท่านไม่ทำหรือผู้ใหญ่ไม่รับหรือท่านแล้วก็ท่านไม่ทำต่อผมก็จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ตรงตรงนั้น
ครับ
ก็จะไม่มีวันนี้เลยถ้าท่านไม่ทำให้
ก็ ต้องเรียกได้ว่ามาเนี่ยคือสุดท้ายแล้ว
ครับนี่คือความหวังสุดท้าย
แล้วในวันนั้นที่ครูลงจากตึกมาเนี่ยที่ได้มาเจอกับ ทางคุณอามนแคนเนี่ย ในตอนนั้นน่ะคำตอบที่ได้ยินจากครูนะคืออะไรฮะตอนนั้น
ท่านยังไม่ตอบ
อืม
ท่านวันนั้นท่านไม่ได้ตอบ
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ซักถามท่านว่าเขารับผมไหมครับครูไม่ไม่ได้ถาม
อืม
ก็เป็นธรรมดา ถ้าถึงเวลาท่านก็จะบอกเอง
แล้วด้วยหัวใจของเราเนี่ย เราหวังว่าคำตอบที่เราได้ยินตอนนั้นนะจะเป็นยังไงครับ
ก็หวังหวังว่าอยากจะให้ อยาก เป็นคำตอบที่ดีนะ
อืม
แต่ก็ ผมก็ไม่ถาม
อืม
ผมไม่ไม่กล้าถามท่าน ว่ารับไม่รับก็ไม่อยากไปคะยั้นคะยอท่านเพราะเราคิดเผื่อไปแล้วไง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลาการพิจารณาการเสนอปุ๊บแล้วรับปั๊บคงเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
ก็ให้เวลาท่าน ไม่ไม่ใช่เราไปบอกให้ให้ให้เวลานะแต่เราในใจนะเออให้เวลาท่าน
ครับ
มันสมควรเมื่อไหร่ท่านคงบอกเอง
อืม
แต่เราก็เผื่อใจไปแล้วล่ะ สอง ทั้งสองอย่าง
ครับ แต่ผมก็เท่าที่ได้ทราบมาก็คือหลังจากนั้นกว่าจะได้คำตอบ ก็ใช้ระยะเวลา
นาน